สวัสดีค่ะทุกๆคน เฮากะสิมาแนะนำสำหรับสายครุฑเด้อค่ะเด้อสายองค์พญาครุฑค่ะ เฮากะสินำพาทุกๆท่านเข้าสู่วัดหายโศกที่จังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อ วัดหายโศกเพิ่นสร้างอุโบสถและเสนาสนะต่างๆด้วยศิลาแลงเด้อค่ะ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามเป็นสัญลักษณ์ของวัด อ่าสถานที่วัดตั้งอยู่บ้านหายโศก ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ภายในวัดประดิษฐานประติมากรรม องค์พญาครุฑปรเมศวร องค์พญาครุฑเปิดขุมทรัพย์เด้อค่ะเด้อ เป็นความเชื่อทางโบราณนะคะเนาะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนำ เพิ่นก็กล่าวไว้ว่าหากผู้ใดได้บูชาองค์พญาครุฑด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์แล้ว กะสินำพามาซึ่งอำนาจที่มากล้นเนาะค่ะ ขจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกจากโต ขับสิ่งร้ายๆสิ่งบ่ดีให้มันออกไปหมดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สินำพาซึ่งความสุขความสงบร่มเย็นเข้ามาสู่เจ้าของกับครอบครัวนำ หากผู้ใดบูชาด้วยหัวใจบริสุทธิ์จริงกะสิแถมพ่วงมาด้วยโชคลาภวาสนากับสิ่งที่ดีๆจะนำพาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มีโอกาสได้เข้าไปกราบสักการะอ่าองค์พญาครุฑปรเมศวรภายในวัดเนาะค่ะ ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมมาให้ทุกคนได้สัมผัสนำกัน ก็ถือว่าเป็น วัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง อ่าภายในจังหวัดอุดรธานี เนาะค่ะ แล้วก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงวัดหนึ่งอ่าภายในจังหวัดอุดรธานีนำ ผู้ใดมีโอกาสเนาะค่ะเนาะหรืออยู่ใกล้อยู่ไกลอ่า อยากเข้าไปกราบสักการะเนาะค่ะ องค์พญาครุฑปรเมศวรก็เช็คอินเข้าไปเด้อค่ะเด้อที่ วัดหายโศกค่ะ ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ กะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้นะกันนำแน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ